วันนี้เราจะมาบันทึกบัญชีนะคะ วันที่ 21 มกราคมค่ะ รายการวันที่ 21 มกราคมนะคะ จัดทำใบวางบิลบริษัทซีชลบุรีสตีลเทรดดิ้งจำกัด สำหรับเอกสารดังนี้ค่ะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง FI 0001/0003 และใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษีเลขที่อ้างอิง FN 0001/0001 วิธีการบันทึกบัญชีนะคะ เราจะมาที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ จากนั้นเราจะไปที่ใบวางบิลค่ะ เป็นใบวางบิลระบบขายนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นกด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่เอกสารและเลขที่อ้างอิงเราเว้นว่างไว้นะคะ เราจะมาที่วันที่ของเอกสารวันที่ 21 มกราคมค่ะ ปี 58 ลูกค้ารหัสใช้จุดนะคะ กด Enter แล้วเลือกบริษัทซีชลบุรีนะคะ เทรดดิ้งจำกัด รหัส C-03 เพื่อที่จะวางบิล กดเลือกและกด Enter ค่ะ หลังจากนั้นระบบจะขึ้นที่อยู่ลูกค้านะคะ รหัสลูกค้าและชื่อลูกค้าขึ้นมาให้ เราจะไปดูกันที่รายละเอียดเลยนะคะ รายละเอียดอ้างอิงนะคะ กดจุดและ Enter ค่ะ ในที่นี้นะคะ โจทย์บอกว่าได้จัดทำทางบริษัทของเราเองนะคะ ได้จัดทำใบวางบิลนะคะ เพื่อที่จะส่งเรียกเก็บเงินนะคะ กับบริษัทซีชลบุรีสตีลเทรดดิ้งจำกัดนะคะ ในการจัดทำใบวางบิลของเรา เรามีใบส่งของ1ใบ และใบลดหนี้1ใบนะคะ ใบลดหนี้มาจากรายการวันที่ 20 นะคะ มกราคม 58 ที่มีการรับคืนเครื่องปั๊มนม1เครื่องนะคะ ให้เราเลือกเอกสารอ้างอิงทั้งสองฉบับนี้แล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ รายการเลขเอกสารเลขที่แรกนะคะ จะเป็นยอดชำระ 42,232 บาทนะคะ และมีรายการลดหนี้1ใบ คือ SM 0001ค่ะ ทับ 0000001 นะคะ เล่มนะคะ มีการเป็นใบลดหนี้นะคะ ยอดเงินจะหักออกจากยอด 42,232 บาทนะคะ ลบด้วย 26,750 บาท เหลือยอดที่เราจะสามารถวางบิลกับลูกค้าได้คือ 13,482 บาท หลังจากนั้นเรากด Escape เพื่อบันทึกค่ะ ตอนนี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ หลังจากนั้นกด Escape เพื่อออกค่ะ กด Yes ค่ะ ตอนนี้เรามีการจัดทำใบวางบิลไป1ใบนะคะ มูลค่า 13,482 บาทนะคะ เรียกเก็บเงินจากลูกค้าบริษัท C ชลบุรีสตีลเทรดดิ้งค่ะ รหัสลูกค้า C-03 จัดทำวันที่ 21 ถึง 158 ค่ะ เราก็กด Escape เพื่อออกค่ะ กด Cancel ค่ะ เป็นอันว่าเราได้บันทึกรายการวันที่ 21 มกราคมในการจัดทำใบวางบิลนะคะ จัดทำใบวางบิลเตรียมส่งให้กับบริษัท C ชลบุรีสตีลเทรดดิ้งเพื่อรอเรียกชำระเงินค่าสินค้านะคะ ในวันที่ 21 ประกอบด้วยใบส่งของนะคะ ทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้1ใบ และประกอบด้วยใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษี1ใบนะคะ